ไซเรนเฮด ตายแล้วไปอีกหนึ่งตัว โอ้ รถเครนเอาไดโนเสาร์มาใส่แล้ว ไซเรนเฮดตัวต่อไปมารังควานอีกแล้วจึง หยุดนะข้าจะรังควานเจ้าซึ่งเหยียบรถเครนแล้วไซเรนเฮดซึ่งเหยียบรถเครนซึ่งซึ่งซึ่งอ่า
รังควาน
ไซเรนเฮดตายอีกตัวนึงแล้วโอ้โหรถขนซากไซเรนเฮดตอนนี้เต็มแล้วครับนี่
ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามนะครับ
โอ้วันนี้แก๊งรถแม็คโครมาทำอะไรเอ่ย
ดินครับ
มาขุดดินนะคะโอ้โห ใหญ่เลย
มือแล้ว
อ้าวเจออะไรแล้วแม็คโคร ปรากฏว่าเราขุดเจอ
ว้าย
ซากไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
โอ้เอาเครนมายกแล้วครับเอาเครนมาแล้ว เครนมายกซากไดโนเสาร์แล้วครับแอดแอดแอดโอ้โห สุดยอดเลยรถเครน ลากซากไดโนเสาร์ไปแล้ว โอ้รถเครนยกซากไดโนเสาร์มาใส่แล้วนี่
ชื
หนึ่งอัน ขุดต่อเลยครับแม็คโครขุดต่อเลยจะเจออีกหรือไม่ อือหือ รถบรรทุกขับมาแล้ว
โอ้ยแข็งแข็ง กูขุดแข็งแข็ง
แม็คโครบอกว่าขุดเจออะไรแข็งๆ อืม
โอ้แข็ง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 ้
โอ ปรากฏว่าไซเรนเฮดมาก่อกวนค่ะเอ๊ ไซเรนเฮดส่งเสียงดังแมคโครทำงานไหวไหมเนี่ยเอ๊ ไซเรนเฮดส่งเสียงดังแล้วครับเอ๊โอ้โหแมคโครทำงานไม่ไหวค่ะ โอ้โหบับเบิลบีมาจัดการไซเรนเฮด
ปุ้ งปุ้งปุ้งปุ้
โอ้โหโอ้โห บับเบิลบียิงไซเรนเฮดว้ายไซเรนเฮดตายแล้วโอ้ไซเรนเฮดมาขัดขวางการทำงานของแมคโครค่ะโดนบับเบิลบีจัดการไปแล้ว
งปุ้ง
แมคโครขุดต่อไซเรนเฮดบอกว่าไม่กลัวฉันส่งอีกตัวมา เอาบับเบิลบียิงแล้ว
จึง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  จึงจึง
ตายไปอีกหนึ่งตัว โอ้แมคโครจะขุดต่อได้หรือไม่บับเบิลบีมาจอดคุมพื้นที่แล้วครับ <laughs> แมคโครทำงานต่อไป
อุ้ยเห็นอะไรด้วย
โอ้แมคโครเจอซากไดโนเสาร์แล้ว โอ้ โอ
ว้าวส้เตโก
ได้อีกหนึ่งคัน มาแล้วครับรถเครนมาจัดการกับซากไดโนเสาร์ไปเก็บใส่รถ บรรทุกดำแล้วครับโอ้โหไปแล้วเครนไปแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยได้อันที่สองแล้วไซเรนเฮดบอกว่าข้ามาก่อกวนอีกแง ไซเรนเฮดมาก่อกวนอีกหนึ่งตัวบับเบิ้ลบียิงชึงชึง
ชึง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 
ชึงอ่า ไซเรนเฮดตายไปอีกตัวแล
ชึง้
วนี่ซากไซเรนเฮดทั้งสามตัวถูกเก็บไว้ในรถบรรทุกดัมสีเขียวค่ะ
เฮ้ย
แมคโครทำงานต่อไปหลังจาก กำจัดไซเรนเฮดไปได้
เวียนคันแล้วครับ ว้าว
อ้าว เอาซากไดโนเสาร์คอยาวมาด้วยแล้วเจอแล้วเอาเคนมาแล้วเคนทำหน้าที่ รถแมคโครขตัดมาใกล้ๆโอ้โหได้สามซากแล้วไซเรนเฮดหัวทีวีออกอาละวาดต่อครับไม่หยุดโดนบับเบิ้ลบียิงชึง
ชึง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 
ชึง ไซเรนเฮดตายไปอีกหนึ่งตัว
ชึงชึง
แมคโครทำงานต่อไซเรนเฮดก็ไม่หยุดก่อกวนมาอีกตัวนึงครับคราวนี้หัวกองไฟบับเบิ้ลบีบอกแมคโครทำงานไปเดี๋ยวข้ายิงเอง
ตู
ชึง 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 ไซเรนเฮดตายไปอีกหนึ่งตัว
เดี๋ยวไถครับ
รถไถทำงานโอ้โห
วิ่ง
ขุดลึกเลยคราวนี้หลุมลึกเลยโอ้โหรถไถขุดลึกเลยรถไถไถเต็มที่เลยจะเจอซากไดโนเสาร์อีกไหม
ว้าย
เจอแล้วครับซากไดโนเสาร์
หาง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 หาย
โอ้โห โอเค
โอเคนั่นแล้วครับ
ไซเรนเฮด หัวอึมาก่อนเลย ไม่ใช่หัวชักโครกอ่าหยุดนะข้าจะจัดอ้าจ้า อ้าอ้า
จึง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 
อ้า อ้า ไซเรนเฮด ตายแล้วไปอีกหนึ่งตัว โอ้ รถเคนเอาไดโนเสาร์มาใส่แล้ว ไซเรนเฮดตัวต่อไปมารังควานอีกแล้วจึง หยุดนะข้าจะรังควานเจ้าซึ่งเหยียบรถเคนแล้วไซเรนเฮด
แมงควาน
ซึ่งเหยียบรถเคนซึ่งซึ่งซึ่งอ่า ไซเรนเฮดตายอีกตัวนึงแล้วโอ้โหรถขนซากไดโนเฮดตอนนี้เต็มแล้วครับนี่ <laughs> เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับโอ้แล้วซากไดโนเสาร์ก็เต็มเหมือนกันรถไถทำงานต่อไปครับ เคลียร์พื้นที่รถ
รถดำครับรถดำดูการรถดำ
โอ้ไปไปไปเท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  อือหืออือหือดาหน้าขุด โอ้โห ขุดวนไปโอ้ หมดแล้วครับขุดกระจุยกระจายขนาดนี้ไม่เหลือแล้วครับขุดเป็นหลุมอุกาบาตเลยค่ะตอนนี้ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธันธันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้โหขุดใหญ่ค่ะ
กดติดตาม
รถไถขุดใหญ่